ครับ คือ แบบว่า ผมดองไป 5 ตัว แล้วนี่เป็นตัวใหม่ก็มาอีกแล้ว คลิปนี้ก็จะนานหน่อย สวัสดีครับผมEarl คุณชอบดื่มชา ไม่มีอะไรมากคนนี้ได้ดองตัวละครนิเกะตั้งแต่ Moran ยันดี งั้นเราไปดูความสามารถของทั้ง 5 ตัวกันดีกว่าว่าทำอะไรกันได้บ้าง Moran เป็น Defender อาวุธที่ใช้ Assault Rifle บรรจุกระสุนทั้งหมดเป็น 60 นัด burst 1 ธาตุไฟฟ้า สกิล1สกิลติดตัว เปิดใช้งานเมื่อเริ่มการต่อสู้ส่งผลต่อตนเอง Def เพิ่มขึ้น 3.51% ต่อ HP ที่เสียไปทุกๆ 1% เอฟเฟกต์นี้จะเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เปิดใช้งานเมื่อโจมตี 5 ครั้ง เมื่อเปลี่ยนอาวุธที่ใช้งานส่งผลต่อเป้าหมาย สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 47.18% ของ ATK ขั้นสุดท้าย สกิลที่เพิ่มความอึดถึกของเธอได้ แต่สำหรับผมแล้วด่านธรรมดาคงเห็นผลยากไปหน่อยนะ แต่ในด่าน PVP นี่คนละเรื่องเลย ถึกมาก ส่วนเรื่องความเสียหายเพิ่มเติมผมว่ามันเบาไปหน่อย จนผมไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ สกิล2สกิลติดตัว เปิดใช้งานเมื่อยิงกระสุนนัดสุดท้าย ส่งผลต่อศัตรู 3 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด ยั่วยุศัตรูเป็นเวลา 4 วินาที เปิดใช้งานเมื่อ HP ลดลงต่ำกว่า 20% ส่งผลต่อตนเอง เอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงไปตามจำนวนเวลาที่เปิดใช้งาน ผลของแต่ละขั้นไม่ซ้อนกัน 1 ครั้ง Max HP เพิ่มขึ้น 91% เป็นเวลา 3 วินาที เปิดใช้งาน 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ 2 ครั้ง Max HP เพิ่มขึ้น 69.84% เป็นเวลา 3 วินาที เปิดใช้งาน 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ 3 ครั้ง Max HP เพิ่มขึ้น 51.09% เป็นเวลา 3 วินาที เปิดใช้งาน 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ สกิลกันตายของ Moran และเป็นตัวรอดที่ดี ก็จะเก่งใน PVP แบบเฉพาะทีมด้วยนะ แต่ถ้าทำทีมที่ดี Moran ก็จะตายยากมากเลยแหละ สกิล3สกิลใช้งาน cooldown 40 วินาที ส่งผลต่อตนเอง เปลี่ยนอาวุธที่ใช้ ความเสียหาย 14.7% ของ ATK ขั้นสุดท้าย คงอยู่เป็นเวลา 10 วินาที เอฟเฟกต์เพิ่มเติมฟื้นฟู 36.14% ของความเสียหายจากการโจมตีเป็น HP เป็นเวลา 10 วินาที ดึงดูดยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 10 วินาที หมายเหตุในขณะที่ใช้ burst skill จะเข้าที่กำบังไม่ได้ ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด ความเสียหายที่ได้รับลดลง 35.14% เป็นเวลา 10 วินาที Def เพิ่มขึ้น 14.85% ของ Def ของผู้ไล่เป็นเวลา 10 วินาที ถ้าได้กดใช้ก็จะทำให้ Moran เองเก่งแบบก้าวกระโดด แต่ขอย้ำนะว่าเก่งแบบก้าวกระโดดเฉพาะ PVP เท่านั้น โหมดอื่นผมไม่ค่อยเห็นความเก่งเท่าไหร่ จะขอสรุปแบบง่ายๆสั้นๆ Moran เล่น PVP เท่านั้น หาเล่นที่อื่นได้แต่ใส่ตัวอื่นดีกว่า อย่างเช่นทีมบิสกิตที่ใส่ Moran เข้าไปแทนตัว burst 2 ที่ทีมนี้ต้องใส่ burst 2 2 ตัว ในที่นี้คือโหมด solo boss ก็พอใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นผมผมคงปั้นไปลง PVP อย่างเดียว ส่วนโหมดอื่นที่ไม่ใช่ PVP หรือ Solo Boss ค่า CP ติดแดง ทำให้ค่าพลังโดนลดทอน ความอึดหายวับไปกับตา สกิลยั่วยุทำงานก็เหมือนกับฆ่าตัวตายชัดๆเลยแหละ การอัพสกิล คือด้วยที่เป็นตัว PVP จ๋าๆแบบนี้ หลายๆคนรวมถึงผมด้วย ก็คงไม่แนะนำให้อัพอะไรเป็นพิเศษ เพราะมันเปลือง ใบสกิลที่ไว้ใช้กับตัวที่น่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่า หรือใช้ได้หลายที่หลายสถานการณ์ แต่ถ้าอยากอัพจริงๆ ผมก็คงจะแนะนำอยู่ที่ 554 สกิลที่เป็นประโยชน์แบบเห็นผลเรื่อยๆจะดีต่อ Moran นะ คิวที่เหมาะสม ผมคงแนะนำคิวที่ทำให้ใช้ skill 2 ได้บ่อยๆ จะได้ยั่วยุศัตรูอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เพื่อนในทีมโดนโจมตี หรือทำให้ตัวเองอึดขึ้น นั่นก็คือ Resilient เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน Vigor เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลือด Private Unclimate เป็น Attacker อาวุธที่ใช้ shotgun บรรจุกระสุนทั้งหมดเป็น 9 นัด burst 3 ธาตุไฟฟ้า skill 1 skill ติดตัว เปิดใช้งานเมื่อลูกปรายโจมตีเข้าเป้า 30 ครั้ง ส่งผลต่อ unit ศัตรู 2 ตัวที่อยู่ใกล้กับจุดเล็งมากที่สุด สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 202.84%ของ ATK ขั้นสุดท้าย ความแรงมันอยู่ที่ skill นี้แหละ โดยปกติลูกปรายที่ออกมาจะมี 10 นัด แต่ถ้าเรามีตัว combo เพิ่มลูกปราย ก็ในเกมมีอยู่คนเดียว นั่นก็คือเลโอนาที่จะเพิ่มลูกปรายอีก 5 ลูก นั่นหมายความว่าถ้าเรายิงโดนทุกนัด ยิง 2 ครั้ง ก็จะได้ damage ตรงนี้แล้ว แต่ก็นะ ในสถานการณ์จริงมันไม่แน่ไม่นอน เจอตัวเล็กก็โดนยากหน่อย เจอตัวใหญ่ก็ยิงง่ายหน่อย แต่ด้วยตัว Private เองก็มี passive ที่ยิ่งยิงความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้ก็ง่ายเลยแหละ skill 2 skill ติดตัว ใช้งานเมื่อโจมตีปกติด้วยลูกปรายในครั้งเดียวมากกว่า 5 นัด ส่งผลต่อตนเอง ความเร็ว reload เพิ่มขึ้น 20.88%เป็นเวลา 2 วินาที เปิดใช้งานเมื่อใช้ลูกปรายโจมตีเข้าเป้า 30 ครั้งในเวลา full burst ส่งผลต่อตนเอง reload 1 นัด ATK เพิ่มขึ้น 11.22% stack สูงสุด 5 ครั้งและคงอยู่เป็นเวลา 2 วินาที buff ดีๆที่ลงตัวกับตัวเอง แต่เอาจริงๆนะ พอเล่นเอง buff reload ดันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะกระสุน Privacy มันดันเยอะจนยิงไม่หมด บวกกับลูกปรายยิง 30 ลูก เพิ่มกระสุนอีก 1 นัด แต่เฉพาะตอนตีบอสตัวใหญ่ๆนะ ที่ผ่านมานะมันยิงโดนง่าย skill ทำงานไว skill 3 skill ใช้งาน cooldown 40 วินาที ส่งผลต่อตนเอง พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10.56%เป็นเวลา 10 วินาที ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 88.17%เป็นเวลา 10 วินาที ส่งผลต่อศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหาย 1,066.66% ของ ATK ขั้นสุดท้าย บอกได้คำเดียวเลยว่าแรง ไม่มีอะไรซับซ้อน damage critical ให้เยอะ พลังโจมตีที่ให้มาพอใช้ ความเสียหายหมู่ก็ดี ไม่มีอะไรติเท่าไหร่เลยกับ skill นี้ โดยสรุปแล้วนะ เห็นผมดูอวยๆก็จริง แต่การที่จะเล่นให้เก่งสูงสุด เป็นตัวที่ใช้ทีมเฉพาะแบบมากแบบเจาะจงสุดๆเลยอะว่าต้องใส่ใคร ถ้าไม่ใส่ skill ก็จะทำงานช้าขึ้นนิดหน่อย damage ก็จะหายไปบ้าง คือทีมที่ใช้อะมีเลโอนากับโทปไม่ต้องคิดเลยว่าแต่ละตัวกินใบ skill ชิบหาย ปั้นสุดเพื่อใส่หนึ่งทีมที่เล่นกับทีมอื่นได้นะ แต่ว่าไม่เล่นดีกว่า ก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนด่านต่างๆ ผมต้องบอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกที่ แถมเล่นง่ายด้วยนะ การอัพ skill อัพ 777 ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเน้นอัพอะไรก่อนสำหรับผมแล้วขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าเอาไปด่านธรรมดาตีมอนเยอะๆในสนาม skill 3 เพราะเราจะได้เอาไปเคลียร์มอน แต่ถ้าเอาไปตีบอสผมจะแนะนำ1กับ 2 ควบคู่กันไป คิวที่เหมาะสม ผมคงจะแนะนำคิวที่ทำให้ใช้ skill 1ได้บ่อยๆ damage หลักมาจากตรงนั้น บาชั่นคืนกระสุน Resilient เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน Wingman เพิ่มกระสุน เอสเป็น supporter อาวุธที่ใช้ Assault Rifle บรรจุกระสุนทั้งหมดเป็น 60 นัด burst 2 ธาตุลม ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมทำไมคนจาก mage มันใช้งานยากจังวะ skill 1 skill ติดตัว เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด mage ผู้เพียบพร้อมได้รับภูมิคุ้มกัน debuff 1 debuff stack ได้สูงสุด 1 ครั้งอย่างต่อเนื่อง เปิดใช้งานเมื่อ HP ของตัวเองต่ำกว่า 90% ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด ATK เพิ่มขึ้น 5.19% ของ ATK ของผู้ไล่เป็นเวลา 5 วินาที การ debuff ได้แต่ไม่ค่อยดีกับสถานการณ์จริงเท่าไหร่ บอสหลายๆตัวในตอนนี้สาด debuff ได้อย่างน้อย 3 ที น้องกันได้ทีเดียว แล้วก็ ATK ที่ให้มามันต่ำเกินไปหน่อยนะ skill 2 skill ติดตัว เปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติ 420 ครั้ง ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด mage ผู้เพียบพร้อม ได้รับภูมิคุ้มกัน debuff 1 debuff stack ได้สูงสุด 1 ครั้งอย่างต่อเนื่อง เปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติ 120 ครั้ง ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 15.62% ของ HP สูงสุดของผู้ไล่ โดยไม่ฟื้นฟู HP คงอยู่เป็นเวลา 5 วินาที ก็จะได้ debuff โจมตีอย่างนาน เผลอๆโดนสาด debuff ใส่อีกรอบแล้วมั้ง ส่วนการเพิ่มหลอด HP แต่ไม่เพิ่ม HP เหมือนสร้างมาเพื่อให้ใช้ skill ของ S ซะมากกว่า skill 1อะนะ skill 3 skill ใช้งาน cooldown 20 วินาที ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 25.15% ของ HP สูงสุดของผู้ไล่โดยไม่ฟื้นฟู HP เป็นเวลา 10 วินาที ATK เพิ่มขึ้น 10.15% ของ ATK ของผู้ไล่เป็นเวลา 10 วินาที ขอพูดหน่อยแล้วกัน buff มันน้อยแค่นี้เอง สรุปแบบรวบรัดเลยแล้วกัน สวยแต่รูปจูบได้แต่ไม่เอาไปใช้ดีกว่าใช้ตัวลบ debuff เห็นผลง่ายกว่าเยอะเลย ที่ตอนนี้มีอยู่ 2 ตัว ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะโคโค่หรือว่าเบอร์ต้าล่างบ่อน้ำพุร้อน การอัพ skill ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อัพอยู่ที่ 444 มาตรฐานการอัพ skill ผมคงแนะนำคิวที่ทำให้เอสยิงได้นานๆ skill จะได้ทำงานได้ทัน บาชั่นคืนกระสุน Resilient เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน Wingman เพิ่มกระสุน อีเล็กเป็น supporter อาวุธที่ใช้ machine gun บรรจุกระสุนทั้งหมดเป็น 300 นัด burst 2 ธาตุไฟฟ้า skill 1 skill ติดตัว เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด เมื่อโจมตีกระสุนปืนของศัตรู ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกระสุนปืนนั้นเพิ่มขึ้น 59.66% อย่างต่อเนื่อง เปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติ 100 ครั้งส่งผลต่อเป้าหมาย และศัตรู 2 ตัวที่อยู่รอบๆ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะติดตั้งบูม ความเสียหายแบบกระจาย 91.03% ของ ATK ขั้นสุดท้าย buff ตีกระสุนที่ความรู้สึกส่วนตัวนะ ในเกมปัจจุบันในตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ skill ส่วนที่ 2 ก็ดูดีหน่อยทำ damage ได้ไม่มากแต่ก็ต่อเนื่องดี ถ้าคุณมีกระสุนให้น้องเยอะก็ skill ก็จะทำงานได้บ่อยขึ้น skill 2 skill ติดตัว เปิดใช้งานหลังจากโจมตีปกติ 60 ครั้ง ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดหากเป้าหมายอยู่สถานะติดตั้งบูม ATK เพิ่มขึ้น 13.09% ของ ATK ของผู้ไล่เป็นเวลา 5 วินาที เปิดใช้งานเมื่อเป้าหมายปรากฏตัวส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด เติม burst gauge 100%เปิดใช้งาน 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ เป็น buff ที่น่าสนใจแต่ผลที่ให้มามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ATK มันให้น้อยเกินไปหน่อย ดีที่เติม burst gauge 100 เลยนะเนี่ย แต่ก็ต่อเมื่อบอสปรากฏตัวนะ skill 3 skill ใช้งาน ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด damage กระจายที่ทำได้เพิ่มขึ้น 39.74%เป็นเวลา 10 วินาที ส่งผลต่อศัตรูที่อยู่ใกล้เป้าเล็งมากที่สุด สร้างความเสียหาย 79.2%ของ ATK ขั้นสุดท้าย ติดตั้งบูม def ลดลง 35.64%เป็นเวลา 10 วินาที ผมต้องพูดเลยว่า skill ที่ดีจริงๆอ่ะมันคือลด def นอกนั้นก็เข้าขั้นแย่สำหรับผมนะ มันไม่ตอบโจทย์ทั้ง damage ที่ทำมากับ buff damage กระจายที่ทั้งเกมมันมีอยู่ 3 ตัว นี่รวมตัวเองแล้วนะ โดยสรุปครึ่งๆกลางๆ buff ให้ค่าพลังน้อย damage ไม่สุดสักทาง อยากเป็นตัว buff ให้ buff มากระจึงหนึ่ง อยากมี damage ก็ให้เปอร์เซ็นต์ damage ที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินจะเอายังไงกันแน่วะเนี่ย และอีกอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ตัวที่ใช้ buff ได้อะมันมีอยู่ 2 ตัวสกาดำกับโดโรเท่านั้น แล้วก็รวมตัวเองไปด้วยนะ ส่วนทีมที่เล่นได้สำหรับผมมันมีอยู่ทีมเดียวเท่านั้นก็คือทีมบิสกิตและไม่ได้ไปเก่งกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำอย่างพวกโพลี่หรือแมสหลังจากที่ทดลองไปผลออกมาก็ไม่น่าพอใจเท่าไหร่ ด่านธรรมดาและด่านบอสก็พอเล่นได้อยู่ แต่ PVP เนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอกปล่อยมันไปเถอะ การอัพ skill ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อัพอยู่ที่ 646 skill ชูโรงมันมี 2 อันก็คือ skill 1 และ skill 3 ผมก็คงแนะนำคิวที่ทำให้น้องยิงได้นานๆ ได้เยอะๆ skill 1 จะได้ทำงานบ่อยๆ บาชั่นคืนกระสุน Resilience เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน Wingman เพิ่มกระสุน D Killer Wife เป็น supporter อาวุธที่ใช้ Sniper Rifle บรรจุกระสุนทั้งหมดเป็น 6 นัด burst 1ธาตุไฟ skill 1 skill ติดตัว เปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติด้วยการชาร์จเต็ม 3 ครั้ง ส่งผลต่อตนเอง ยิงทะลุ 1 นัด เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ Full Burst ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดที่เป็น Sniper Rifle damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้น 13.55%เป็นเวลา 10 วินาที skill นี้มีประโยชน์น้อยที่สุดในบรรดา 3 skill แต่โดยปกติแล้วก็ใส่กับตัวที่ยิงทะลุอยู่แล้ว ยังไงก็ใช้งานทั้งตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีม แต่มันก็น้อยไปหน่อยนิดนึงอ่ะ 13% เอง skill 2 skill ติดตัว เปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติด้วยการชาร์จเต็ม 8 ครั้ง ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด cooldown ของ burst skill ลดลง 7 วินาที เปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติด้วยการชาร์จเต็ม 8 ครั้ง ส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมด พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5.06%เป็นเวลา 10 วินาที นี่คือ skill ที่อยากได้ และผมก็รู้ใครๆก็กดเพราะ skill นี้ เอามาลด cooldown ไม่มีอะไรอื่นใด ยิงแป๊บเดียวก็ลด cooldown ได้แล้ว ส่วนของแถมก็ดี พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5%ถึงจะน้อยไปหน่อยก็ตามเถอะนะ สกิล 3 สกิลใช้งาน cooldown 20 วินาที ส่งผลต่อศัตรูที่อยู่ใกล้เป้าเล็งมากที่สุด สร้าง damage 269.28% ของ ATK ขั้นสุดท้าย มอบสถานะกวาดล้างให้กับเป้าหมายเป็นเวลา 10 วินาที เปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติของพันธมิตรยิงโดนบริเวณใดบริเวณหนึ่งของเป้าหมายที่ติดสถานะกวาดล้าง ส่งผลต่อพันธมิตร buff จะเกิดเอฟเฟกต์ตามบริเวณที่โดนยิง พันธมิตรที่ยิงส่วนต่างๆ damage ที่ทำได้เมื่อโจมตีแกนกลางเพิ่มขึ้น 16.26% เป็นเวลา 10 วินาที พันธมิตรที่ยิงโดนร่างกาย ATK เพิ่มขึ้น 12% ของ ATK ของผู้ร่ายเป็นเวลา 10 วินาที สกิลนี้เป็นสกิลทางเลือกที่ดี ถึงจะไม่ได้สูงอะไรมากนะกับ damage ที่ทำได้ แต่ก็พอเห็นผลอยู่บ้าง บอสบางตัวมีแกนก็ทำ damage แกนได้มากขึ้น และหรือบางตัวไม่มีแกนก็ทำ damage ตรงส่วนอื่นแทน ลงตัวยังบอกไม่ถูก ส่วนการสร้าง damage ของดีเองก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ มันไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก โดยสรุปแล้วดีร่างนี้เป็นตัวที่อยากให้กดอยากให้หามาก นี่เป็นเพียงไม่กี่ตัวที่ลด cooldown ได้ และยังมี buff ที่น่าสนใจอีกนิดๆหน่อยๆด้วย และที่สำคัญเป็นตัวที่ 2 ของเอลิเซียนที่ลด cooldown ได้ ส่วนตัวที่ 1 นั้นเป็นตัว limited ตอนนี้หาไม่ได้อะแค่นี้ก็เพียงพอกับการกดหาดีแล้ว ส่วนการเล่นด่านธรรมดากับด่านบอส ตัวนี้คือตัวคำตอบที่ลงตัว ใช้งานง่าย ถึงอาจจะต้องหากระสุนเพิ่มมาอีก 2 นัดก็ตาม แต่ก็หาไม่ยากหรอก เรามีทั้ง cube แล้วก็ overload ตัวดีเองยิงเร็วพอที่จะลด cooldown ได้ ถ้าอัพสกิล 2 อยู่ที่ประมาณ 7 ต่อไปเป็นส่วน PVP ไม่ต้องมาสนใจครับ ไม่ได้เอาไปลงเล่นอยู่แล้ว การอัพสกิลผมจะบังคับนิดหน่อย แล้วกันว่าสกิลจะอัพอยู่ที่ 777 ที่บังคับก็คือสกิล 2 หลังจากที่ทดลองแล้วอัพ 7 ก็เพียงพอต่อการลด cooldown ได้ทันอยู่แล้ว ส่วนสกิล 1 กับ 3 อยากให้ตีแรงก็อัพเยอะหน่อยแล้วกัน ผมคงแนะนำ cube ที่ทำให้ดียิงได้เยอะๆนานๆ สกิล 2 จะได้ลด cooldown ได้บ่อยๆ บาชั่นคืนกระสุน Resilient เพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน Wingman เพิ่มกระสุน
Big bass, that's where the heart up. Wake me up a minute, yes, and I can't get enough of your love. Don't wanna stop this feeling
ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
I haven't closed my eyes
อ๋อ ลืมไปผมมีไลฟ์เกือบทุกวันตั้งแต่ 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วเจอกันครับ บ๊าย